ยินดีต้อนรับสู่ช่อง NecromanZer ขอบคุณผู้ชมสำหรับการรับฟัง Mad God เทพบ้าคลั่งบทที่ 9 ครอบครัวของจือเซี่ย อาจารย์เจียงยืนอยู่บนแท่นหันหน้าไปทางนักเรียนทุกคนแล้วพูดว่าอีกเดือนหนึ่งมันจะเป็นการแข่งขันการต่อสู้ทั่วโรงเรียนประจำปีในเดือนที่เหลือนี้ข้าหวังว่าทุกคนจะพยายามอย่างเต็มที่และก้าวไปอีกระดับข้าจะเลือกนักเรียนที่แข็งแกร่งที่สุด2คนจากทั้งชั้นเรียนเพื่อเป็นตัวแทนของชั้นเรียนของเราในการแข่งขัน หูซินถามอาจารย์ครับถ้าได้อันดับจะมีรางวัลไหม อาจารย์เจียงยิ้มแน่นอนว่าผู้เข้า3อันดับแรกของทุกเกรดจะได้รับรางวัลเป็นอุปกรณ์ที่ดีจากโรงเรียนยิ่งมีอันดับสูงกว่าอุปกรณ์ที่มีคุณภาพก็จะดีขึ้นขณะเดียวกันหากใครเป็นแชมป์ผมก็จะมอบรางวัลให้เช่นกันแต่เฉพาะในกรณีที่เจ้าเป็นแชมป์เท่านั้น ส่วนรางวัลอะไรตอนนี้ก็เป็นความลับแต่คงไม่ถูกความคาดหวังของข้าต่อพวกเจ้าทุกคนสูงมากนักเรียนอย่าทำให้อาจารย์ผิดหวัง คำพูดของอาจารย์เจียงกระตุ้นความตื่นเต้นของนักเรียนและทุกคนก็พยายามเอาชนะอีกฝ่ายเพื่อแสดงความพยายามของตน ข้าเห็นเปลวไฟในดวงตาของหูซินแต่เขาไม่รู้ว่าอาจารย์เจียงได้ตัดสินใจเลือกผู้เข้าร่วมเมื่อนานมาแล้วโอกาสของเขาที่จะได้รับอุปกรณ์นั้นใกล้เป็นศูนย์ เฟิร์นจันยืนขึ้นและพูดอย่างภาคภูมิใจอาจารย์ไม่ต้องห่วงถ้าท่านส่งข้ามาต่อสู้ข้าจะเป็นแชมป์ระดับอย่างแน่นอนเมื่อเห็นใบหน้าอ้วนท้วนของเธอข้าก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะสาวอ้วนคนนี้มีการแข่งขันค่อนข้างมาก หลังเลิกเรียนเฟิงหวินมองหาข้าแล้วพูดว่าเล่ยเซียงทำไมข้ารู้สึกว่าเจ้าเปลี่ยนไปมากหลังจากการถูกคุมขัง ข้ามองเขาด้วยความประหลาดใจไม่น่าแปลกใจเลยที่เขาแข็งแกร่งพอๆกับข้าเขาเห็นการเติบโตของข้าจริงๆข้าพูดอย่างใจเย็นโอ้การเปลี่ยนแปลงแบบไหนข้าไม่รู้สึกว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย เฟิงอวินกล่าวว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างแม้ว่าข้าจะพูดไม่ได้ว่าข้ารู้สึกเจ้าไม่เย็นชาเหมือนเมื่อก่อนและในตำแหน่งนี้กลับมีท่าทีโออามากขึ้นแต่ตอนนี้ข้าเกรงว่าข้าจะไม่เป็นอีกต่อไปตรงกับเจ้า ข้ายิ้มบางทีเจ้าอาจเป็นคนอ่อนไหวข้าไม่รู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงใดๆเลย เฟิงอวินมองรอยยิ้มของข้าตกตะลึงเมื่อก่อนเจ้าไม่เคยยิ้มมาก่อนแต่ตอนนี้เจ้ายิ้มแล้วทำไมเจ้าถึงพูดได้ว่าเจ้าไม่เปลี่ยนไป ข้าสัมผัสใบหน้าตัวเองโดยไม่รู้ตัวและตระหนักว่าข้ากำลังยิ้มข้าตระหนักได้ว่าอิทธิพลของจือเซี่ยที่มีต่อข้านั้นไม่ได้เล็กเลยแม้กระทั่งการเปลี่ยนวิธีที่ข้าแสดงก็ตามข้าตบไหล่เขาทำงานหนักหวังว่าเราจะได้พบกันในการแข่งขันปีนี้ผู้เข้าร่วมจากรุ่นเดียวกันจะถูกแยกออกเป็นกลุ่มต่างๆจะพบกันเฉพาะรอบชิงชนะเลิศเท่านั้น เฟิงอวินถามว่าเล่ยเซียงเจ้ามั่นใจมากว่าจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศใช่ไหมเจ้าควรรู้ว่าคลาสเวทมนต์การต่อสู้ของเราอยู่ที่จุดต่ำสุดเสมอนักเรียนที่เชี่ยวชาญด้านการต่อสู้และเวทมนต์มักจะดีกว่าเนื่องจากสมาธิของพวกเขาได้รับการมุ่งเน้นความก้าวหน้าในความสามารถในการต่อสู้ของพวกเขายังไกลกว่าของเรา ข้าเหลือบมองเขาความมั่นใจคืออาวุธที่ดีที่สุดเจ้าจะเห็นได้ในระหว่างการแข่งขัน3 เดือนนี้ข้าไม่เพียงแต่เพิ่มความแข็งแกร่งแต่ยังเพิ่มความมั่นใจอีกด้วยในใจข้ามีคู่ต่อสู้เพียงคนเดียวและนั่นคือลิวาปี5มีเพียงเขาเท่านั้นที่สามารถเรียกจิตวิญญาณการต่อสู้ของข้าออกมาได้อย่างแท้จริงบางทีข้าอาจยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาแต่ข้าต้องดูว่าช่องว่างระหว่างเรานั้นใหญ่แค่ไหน เฟิงอวินพูดว่าเจ้าเด็กความเย่อหยิ่งของเจ้ากลับมาแล้วไปกินข้าวด้วยกัน ข้าส่ายหัวข้าทำไม่ได้มีนัดแล้ว เฟิร์นวันเข้าใจในพริบตาอาใช่เจ้าเป็นคนแรกในโรงเรียนที่ไล่ตามผู้หญิงอย่างหน้าด้านเจ้าทำให้ข้าประทับใจจริงๆหากเจ้ามีโอกาสแนะนำความงามให้พี่ชายของเจ้าฮิวฮิวข้าจะไม่รบกวนเจ้าอีกต่อไปข้าจะไปหาเฟิงอวินแทนทั้งหมดเป็นความผิดของเฟิงหวินปากร้ายในอนาคตข้าจะไม่บอกอะไรเขาเลย ข้าเดินไปทางห้องอาหารและเห็นว่าจือเซี่ยกำลังรออยู่ข้างนอกใต้ต้นไม้อยู่แล้วร่างของเธอที่ยืนอยู่ข้างต้นไม้นั้นเหมือนดอกลิลลี่ที่สะอาดและบริสุทธิ์ข้ารีบไปข้างหน้าและขอโทษตอนนี้ข้ากับเพื่อนร่วมชั้นคุยกันนิดหน่อยขอโทษที่ทำให้รอ จือเซี่ยยิ้มหวานให้ข้าไม่มีปัญหาไปกันเถอะ ข้ายื่นมือออกไปจับจือเซี่ยแต่จือเซี่ยกลับหน้าแดงและหลีกเลี่ยงที่นี่มีคนเยอะมากอย่าทำแบบนี้ได้ไหมทางโรงเรียนก็ไม่อนุญาตให้ ข้าขมวดคิ้วและมองดูเธอถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้เอาล่ะข้าจะเคารพการตัดสินใจของเจ้า จือเซี่ยยิ้มเข้าไปกินข้าวกันเถอะ โรงอาหารก็มีชีวิตชีวาเหมือนเช่นเคยข้ากลายเป็นคนดังในโรงเรียนไปแล้วสำหรับคนที่กล้ารับคำท้าจากนักสู้อันดับหนึ่งก็คงจะแปลกที่ไม่เป็นที่รู้จักแถมยังมีเรื่องกับจือเซี่ยด้วยเมื่อเราเข้าไปในห้องอาหารก็มีหลายตาหันไปมองข้าไปสั่งอาหารอย่างไม่ใยดีซื้ออาหารที่ดีที่สุดให้จือเซี่ยและซื้ออาหารเจ้าภาพปานกลางให้ตัวเอง2 มื้อ เมื่อเห็นจือเซี่ยกินอาหารเป็นคำเล็กๆข้าก็ขมวดคิ้วเธอกินน้อยเกินไปกินมากขึ้นแล้วร่างกายแข็งแรงได้ยังไงล่ะดูข้าสิอาหารมื้อหนึ่งของข้าแทบจะเป็นสิ่งที่เจ้ากินใน1 สัปดาห์เลยพูดแล้วข้าก็ชี้ไปที่ภูเขาอาหารตรงหน้า จือเซี่ยปิดปากแล้วหัวเราะถ้าข้ากินมากเท่าเธอมันจะได้ผลได้ยังไงล่ะเธอตัวใหญ่กว่าก็ต้องกินให้มากขึ้นข้าเป็นผู้หญิงถ้ากินมากเกินไปแล้วข้าจะอ้วนเธอก็คงไม่ชอบข้าอีกต่อไป ผิวของข้าจางลงเล่เสียงเจ้าคิดว่าข้าเป็นคนแบบไหน จือเซี่ยเห็นว่าข้าไม่มีความสุขจึงรีบพูดว่าข้าไม่ควรพูดแบบนั้นข้าจะกินมากกว่านี้โอเค เมื่อได้ยินเธอพูดเช่นนั้นใบหน้าของข้าก็ผ่อนคลายลงและถามว่าใช่แล้วผู้หญิงเกเรคนนั้นที่ติดตามเจ้ามาตลอดล่ะ จือเซี่ยมองไปรอบๆก่อนที่จะพูดด้วยเสียงแผ่วเบาลดเสียงลงเธอกลับบ้านไปกินข้าวแต่ถ้าเธอรู้ว่าเจ้าพูดแบบนั้นเกี่ยวกับเธอเธอก็จะโกรธอีกครั้งเมื่อวานเจ้าไม่รู้ว่ามันยากแค่ไหนสำหรับเธอข้าเพื่อปลอบใจเธอ นอกจากนี้เจ้ายังเป็นเด็กได้มากแค่ไหนยังต้องการให้ข้าเกลี้ยกล่อมเจ้าอีก ข้ายิ้มเจ้าอายุมากกว่าข้าจะมาเกลี้ยกล่อมข้าทำไมนิสัยตามธรรมชาติของจินก็คือการดื้อรั้นและเธอจะไม่ปล่อยให้ใครพูดอย่างนั้นเหรอเป็นเพราะเธอถูกเอาอกเอาใจตั้งแต่อายุยังน้อยทำไมพวกเจ้าทุกคนถึงกลับบ้านไปทานอาหารที่นี่ไม่อร่อยเหรอข้าคิดว่ามันดีพอแล้ว จือเซี่ยย่นจมูกเล็กๆน่ารักของเธออาหารที่บ้านก็อร่อยกว่าอาหารที่นี่นิดหน่อยแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราไม่อยากแสดงหน้าในที่สาธารณะมากเกินไปถ้าเราอยู่ที่นี่คนจำนวนมากมองมาที่เราและเราไม่สามารถกินอาหารได้อย่างสบายใจ ข้าตะคอกใครจะกล้ามองเจ้าข้าจะฉีกเขาออกเป็นชิ้นๆถ้าพวกเขามองเจ้ามากเกินไป จือเซี่ยจับมือข้าแล้วรีบพูดว่าเจ้ากำลังทำอะไรอยู่เจ้ากำลังประมาทเกินไปอีกครั้งเจ้าไม่สามารถหยุดสายตาของทุกคนได้เดิมทีพี่สาวของข้าขอให้ข้ากลับบ้านเพื่อกินข้าวกลางวันด้วยกันแต่เจ้าขอพบข้าแล้ว ข้าพูดอย่างสงสัยพี่สาวเหรออันไหน จือเซี่ยมองมาที่ข้าราวกับว่าข้าเป็นตัวประหลาดและหลังจากนั้นไม่นานเธอก็พูดว่าเจ้าไม่รู้ชื่อพี่สาวคนโตของข้าด้วยซ้ำเหรอเจ้าไม่มีความรู้เหรอ ข้ายิ้มอย่างไม่แยแส น้องสาวของเจ้ามีชื่อเสียงมากเหรอนักสู้หมายเลขหนึ่งของโรงเรียนดูเหมือนจะไม่ใช่เธอ จือเซี่ยกล่าวอย่างภาคภูมิใจว่าแน่นอนว่าเธอมีชื่อเสียงมากแม้ว่าเธอจะไม่ใช่นักสู้อันดับหนึ่งแต่เธอก็เป็นสาวงามอันดับหนึ่งของโรงเรียน ข้าจ้องมองสาวงามอันดับหนึ่งของโรงเรียนอย่างว่างเปล่าดูเหมือนจะเกินจริงไปสักหน่อยถ้ามันเป็นเรื่องจริงดยุกผู้นี้ย่อมรู้วิธีเลือกยีนของเขาลูกสาวทั้งสองคนของเขาช่างงดงามข้าถามว่าครอบครัวของเจ้ามีลูกกี่คนอย่าบอกนะว่ายังมีสาวงามอันดับอื่นอยู่ จือเซี่ยตีข้าเบาๆและหัวเราะเบาๆไม่อีกแล้วข้ากับพี่สาวเท่านั้นมีคู่ครองมากมายมาขอน้องสาวของข้าหลายคนไม่กลัวกฎของโรงเรียนในโรงเรียนพวกเขาไล่ตามน้องสาวของข้าอย่างเปิดเผยโดยเฉพาะลิวาเขาดุที่สุดในบรรดาทั้งหมด ทันใดนั้นข้าก็ตระหนักได้ว่าไม่น่าแปลกใจเลยที่เมื่อวันเขาสุภาพกับเจ้ามากดูเหมือนว่ามันจะเกี่ยวข้องกับน้องสาวของเจ้าว่าแต่พี่สาวเธอชื่ออะไรล่ะ จือเซี่ยกล่าวว่าพี่สาวของข้าชื่อจีเอี้ยนเธอเป็นนักเรียนปี3และเธอฝึกฝนเวทมนต์แห่งแสง เธอยังเป็นลูกศิษย์คนโปรดของรองอาจารย์ใหญ่อีกด้วย ข้าตกตะลึงเวทมนต์แสงยิ่งได้ยินยิ่งรู้สึกไม่สบายใจข้าคิดว่ามันต้องใช้เวทมนต์แห่งความมืดแน่นอนว่าพวกมันเป็นธาตุที่ตรงกันข้าม ไม่เลวเลยวันนี้ข้าไม่ได้เจอปัญหาใดๆและจบมื้อหวานกับจือเซี่ยได้สำเร็จ ในช่วงบ่ายไม่มีชั้นเรียน ดังนั้นข้าจึงกลับไปที่หอพักเพื่อฝึกฝนเคล็ดวิชาเทพแห่งความบ้าคลั่งตั้งแต่ข้าทะลุผ่านระดับแรกความก้าวหน้าก็ค่อนข้างเร็วแม้ว่าข้าจะยังห่างไกลจากระดับที่สองก็ตามข้ามั่นใจว่าข้าสามารถทะลุทะลวงได้ก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์แต่สิ่งที่ข้ามีความสุขที่สุดคือความก้าวหน้าของวิชาอสูรของข้าเมื่อเทียบกับความเร็วของข้าก่อนหน้านี้ข้าทำได้เพียงใช้ความเร็วสายฟ้าเพื่ออธิบายมันขั้นที่3ควรจะยากกว่าครั้งที่2แต่ความก้าวหน้าของข้าก็เร็วยิ่งขึ้นกว่าเดิมในอัตรานี้การแปลงร่างของข้าเป็น ทูตตกสวรรค์จะเป็นความจริงอย่างที่ลีวาข้าไม่กลัวเลยน่าเสียดายที่ไม่สามารถใช้งานได้ง่าย วันรุ่งขึ้นในตอนเช้าข้าดึงมังกรดำเพื่อออกจากโรงเรียนและออกไปวิ่งเมื่อเราเจอจื่อเซี่ยข้าพูดด้วยความยินดีว่าเป็นคนดีเหรอเพื่อตามหาข้าแต่เช้าไปกันเถอะเราจะได้ขี่มังกรดำด้วยกัน จื่อเซี่ยเข้ามาและลูบหัวใหญ่ของมังกรดำเบาๆใบหน้าของเธอไม่สามารถปกปิดความจริงจังของเธอได้ข้ารู้ทันทีว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้องจึงรีบถามว่าเกิดอะไรขึ้นมีอะไรเกิดขึ้น จู่ๆจื่อเซี่ยก็เข้ามากอดข้าและเริ่มร้องให้ข้าจับร่างอันอ่อนนุ่มของเธอไว้แล้วถามว่าบอกข้าหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นมีใครรังแกเจ้าไหมข้าจะฉีกเขาออกเป็นชิ้นๆเมื่อพูดเช่นนั้นร่างกายของข้าก็ปล่อยออกมาด้วยเจตนาข้าที่เป็นน้ำแข็ง จื่อเซี่ยดึงเสื้อผ้าของข้าแน่นแล้วส่ายหัวไม่มีใครรังแกข้า ข้าพูดด้วยความประหลาดใจแล้วทำไมเจ้าถึงเป็นแบบนี้ จื่อเซี่ยปล่อยข้าแล้วก้มหัวลงพ่อของข้ารู้เรื่องของเราแล้ว ข้าปล่อยลมหายใจและที่นี่ข้าคิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่สิ่งเล็กๆน้อยๆเจ้าหนูเจ้าทำให้ข้ากลัวจนตาย จื่อเซี่ยจ้องมองข้าด้วยดวงตากลมโตของเธอนี่ไม่จริงจังเหรอ ข้าพูดอย่างไม่แยแสเกิดอะไรขึ้นที่เขารู้พ่อแม่ของเจ้าจะต้องรู้ไม่ช้าก็เร็ว พ่อของเจ้ารู้ได้อย่างไร จื่อเซี่ยส่ายหัวเศร้าบางทีเขาอาจมีผู้แจ้งข่าวในโรงเรียนแล้วเจ้าก็ทำให้วุ่นวายมากเหมือนกัน เจ้าไม่รู้แต่พ่อของข้าหัวแข็งมากถ้าเขารู้สึกว่าเจ้าไม่ดีพอไม่ว่ายังไงก็ตามเจ้าพูดหรือทำไปก็ไร้ประโยชน์เมื่อคืนวานนี้เมื่อข้ากลับบ้านเขาก็พูดเบาๆให้ข้าพาเจ้ากลับบ้านคืนนี้ เมื่อได้ยินคำพูดของจือเซี่ยข้าก็หัวเราะอย่ากังวลไปทุกอย่างจะต้องไม่เป็นไรด้วยเจ้าสมบัติของข้าพ่อของเธอจะไม่เห็นด้วยได้อย่างไรใช่ไหมข้าไม่เคยคิดเลยว่าจะได้พบกับพ่อแม่ของเจ้าเร็วขนาดนี้ จือเซี่ยพูดว่าเจ้าไม่กังวลแม้แต่น้อยเลยเหรอพ่อของข้ามีชื่อเสียงในเรื่องอารมณ์รุนแรง ข้าตะคอกอย่างเย็นชาเจ้าควรรู้ด้วยว่าข้าไม่ใช่คนอารมณ์ดีเช่นกัน จือเซี่ยเกือบเป็นลมเธอโกรธเป็นครั้งแรกและเหมือนสิงโตตัวน้อยคำรามเจ้าจะไปพบพ่อแม่ของข้าด้วยท่าทีแบบนี้เหรอนั่นก็เหมือนกับการไปที่นั่นเพื่อเลือกการต่อสู้เขาเป็นพ่อของข้าเจ้าอยากจะสู้กับเขาไหมด้วยทัศนคติของเจ้าข้าจะผ่อนคลายได้อย่างไร ใบหน้าของจือเซี่ยกลายเป็นสีแดงระเรื่อมันน่ารักมากข้าดึงเธอเข้ามาและจูบริมฝีปากของเธอลึกๆจือเซี่ยพยายามดิ้นอย่างไม่มีความสุขแต่ท้ายที่สุดก็จมน้ำตายจากการจูบอย่างกระตือรือร้นของข้า หลังจากนั้นไม่นานข้าก็ปล่อยจือเซี่ยที่หน้าแดงแล้วพูดเบาๆกับเธอว่าข้าสัญญาว่าจะไม่ทะเลาะกับพ่อของเธอไม่เป็นไรใช่ไหมโปรดอย่าโกรธเลย จือเซี่ยพิงหน้าอกของข้าเจ้าต้องทำได้เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับอนาคตของเรา ข้าพยักหน้าไม่ต้องกังวลข้าสัญญาว่าจะทำภารกิจนี้ให้สำเร็จ ขณะที่นั่งอยู่ในห้องเรียนข้ารู้สึกเสียสมาธิกับคู่ต่อสู้ในคืนนี้ดยุกนี่คือเจ้าหน้าที่ศาลของอาณาจักรเทพมังกรผู้ซึ่งยืนหยัดเท่าเทียมกับเจ้าชายจู่ๆหูซินก็สะกิดข้าข้างตัวข้าข้าหันไปมองเขาแล้วเขาก็กระซิบเล่ยเซียงโฟกัสอาจารย์เจียงมองดูเจ้าหลายครั้งแล้ว ข้ากลับมายังโลกและพอมองดูอาจารย์เจียงเธอก็ทำหน้าตำหนิข้าข้ารีบขอโทษด้วยรอยยิ้ม เร็วมากนักเรียนถูกไล่ออกตอนเที่ยงจือเซี่ยบอกแล้วว่าจะไม่กินข้าวเที่ยงกับข้าเธอต้องกลับบ้านไปจัดของบางอย่างข้าไม่รู้ว่าเธอต้องจัดการอะไรข้าคิดว่าจะดึงคนมามากขึ้นด้านข้างของเรา หลังจากรับประทานอาหารกลางวันแล้วข้าก็กลับมาที่หอพักเพื่อฝึกฝนเทพแห่งความบ้าคลั่งสำหรับข้าการฝึกฝนเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเพราะทุกสิ่งตั้งอยู่บนอำนาจที่แท้จริง หลังจากผ่านไประยะหนึ่งโดยไม่ทราบสาเหตุเฟิงหวินก็วิ่งมาและติดต่อข้าเล่ยเซียงรีบหน่อยจือเซี่ยกำลังตามหาเจ้าอยู่ ข้าจบรอบของเทพแห่งความบ้าคลั่งแล้วหายใจเข้าลึกๆดึงพลังปราณยุทธของข้ากลับเข้าไปในตันเถียนจากนั้นก็ลืมตาขึ้นมาตอนนี้กี่โมงแล้ว เฟินหยุนกล่าวว่าดูสิท้องฟ้ามืดแล้วเร็วเข้าจือเซี่ยให้ข้าติดต่อเธอเธอดูกังวลมาก อันที่จริงท้องฟ้าด้านนอกสลัวแล้วมีแสงลอดผ่านขอบฟ้าอันไกลโพ้นตอนนี้เป็นเวลาพลบค่ำแล้วข้าพยักหน้าขอบเจ้าข้าเปลี่ยนชุดให้ดีที่สุดแล้วรีบออกจากหอพักพอออกไปข้างนอกก็เห็นใบหน้าของจือเซี่ยเต็มไปด้วยความกังวล จือเซี่ยพูดว่ารีบไปกันเถอะพ่อของข้าเกลียดคนที่มาสายเธอดึงข้าแล้ววิ่งออกไปข้างนอก ระหว่างทางจือเซี่ยพูดกับข้าว่าทีหลังเมื่อเจ้าเจอพ่อเจ้าต้องมีทัศนคติที่ดี ข้ายิ้มไม่ต้องกังวลข้าจะพยายามควบคุมตัวเอง จือเซี่ยกล่าวว่านอกจากนี้ท่านพ่อจะทดสอบทักษะของท่านท่านเตรียมตัวให้ดีที่สุด ข้าพูดด้วยความตกใจพ่อของเจ้ามียศอะไร จือเซี่ยมองมาที่ข้าอาจเป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์ระดับกลางข้าไม่ได้เห็นเขาต่อสู้มานานแล้ว ข้าพูดด้วยความประหลาดใจแล้วพ่อของเจ้าก็ไม่ได้อยู่ในระดับอัศวินมังกรธรรมดา จือเซี่ยพูดอย่างภาคภูมิใจแน่นอนเจ้าคิดว่าอาณาจักรของพ่อข้ามาง่ายๆเหรอแม้ว่าเขาจะเป็นเจ้าหน้าที่ด้านวัฒนธรรมแต่เพื่อที่จะได้ตำแหน่งปัจจุบันของเขาแน่นอนว่าเขาจำเป็นต้องมีทักษะในการปกป้องตัวเองแม้ว่าจะเทียบไม่ได้กับจอมพลใหญ่ทั้ง3คนแต่ในเมืองหลวงเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญที่มีชื่อเสียง ข้าขมวดคิ้วแล้วข้าจะแข่งขันกับข้าได้อย่างไรความแข็งแกร่งของข้าไม่เกินปรมาดาบแม้ว่าข้าจะมั่นใจแต่ข้าก็ไม่ได้โง่พอที่จะคิดว่าสามารถต่อกรกับอัศวินศักดิ์สิทธิ์ได้ จือเซี่ยหัวเราะเธอเองก็มีเวลาที่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลพ่อของข้าจะทดสอบเธอให้มากที่สุดเขาจะไม่สู้กับเธอจริงๆเรามาถึงแล้วรีบเข้าไปกันเถอะ ข้าเงยหน้าขึ้นและมองดูเรามาถึงคฤหาสน์ของดยุคแล้วข้าสงบสติอารมณ์และเดินตามจื่อเซี่ยเข้าไปในคฤหาสน์ มันสมควรได้รับการขนานนามว่าเป็นสถานที่ที่ดยุคอาศัยอยู่มันยากที่จะบอกได้ว่าลานกว้างแค่ไหนจากแค่มองดูกำแพงสูง12ฟุตและเมื่อเข้าสู่ทางเข้าก็มียามลาดตระเวนมากมายลานภายในไม่สามารถเรียกได้ว่างดงามแต่มีความสง่างามมากมองแวบเดียวก็บอกได้เลยว่าคนที่จัดการเรื่องนี้ไม่ใช่คนธรรมดา จื่อเซี่ยพูดอย่างพอใจลานบ้านของข้าไม่เลวเลยน้องสาวของข้าเป็นคนจัดเตรียมทั้งหมดเมื่อได้ยินคำพูดของจือเซี่ยข้าก็อดไม่ได้ที่จะพบกับสาวงามอันดับหนึ่งของโรงเรียนท้ายที่สุดแล้วผู้หญิงที่ทั้งฉลาดและสวยก็หาได้ยาก จือเซี่ยดึงคนรับใช้ออกไปแล้วถามว่าพ่อของข้าอยู่ที่ไหน คนรับใช้กล่าวอย่างสุภาพท่านดยุกอยู่ในห้องรับแขกเขาสั่งให้เจ้าไปพบเขาทันที จือเซี่ยตอบว่าข้ารู้เจ้าไปได้แล้วเล่ยเซียงพ่อกำลังรอพวกเราอยู่ข้าสัมผัสได้ว่ามือเล็กๆของเธอกำลังเหงื่อออกเห็นได้ชัดว่าเธอกังวลมาก ข้าจับมือเธอไว้แน่นไม่ต้องกังวลข้าจะทำให้แน่ใจว่าเขาจะยอมรับข้า เมื่อเข้าไปในห้องรับแขกเราเห็นห้องโถงกว้างจากการประมาณการของข้ามีขนาดประมาณ300ตารางเมตรมีคนหนึ่งนั่งอยู่ที่นั่นดูอายุราวๆ40กว่าๆรูปร่างของเขาดูสง่าผ่าเผยข้านึกภาพออกว่าเมื่อเขายังเด็กเขาคงจะหล่อมากบนผนังด้านหลังเขามีรูปมังกร9ตัวขนาดใหญ่แขวนอยู่เขาน่าจะเป็นพ่อของจือเซี่ย ชายวัยกลางคนนั่งอยู่ทางซ้ายมือเป็นหญิงสาวสวยดูจากหน้าตาก็บอกอายุเธอได้ยาก แต่ถ้ามีใครบอกข้าว่าเธอเป็นน้องสาวของจือเซี่ยบางทีข้าอาจจะเชื่อก็ได้แค่ดูจากเครื่องประดับศีรษะเท่านั้นที่ข้าบอกได้ว่าเธอคือผู้หญิงที่แต่งงานแล้วบางทีเธออาจเป็นแม่ของจือเซี่ยหากเป็นเช่นนั้นก็อธิบายได้อย่างง่ายดายว่าจือเซี่ยและพี่สาวของเธอสามารถกลายเป็น2ใน8สาวงามได้อย่างไร พอมองไปทางด้านขวาก็อดไม่ได้ที่จะตะลึงสวยมากมีสาวสวยสวมชุดยาวดอกกล้วยไหมสีอ่อนนั่งอยู่ตรงนั้นเธออายุใกล้เคียงกับข้ารูปร่างหน้าตาของเธอค่อนข้างจะคล้ายกับของจือเซี่ยแต่เธอก็แม้แต่สวยกว่าจือเซี่ยหลายจุดและส่วนสูงของเธอก็สูงกว่าจือเซี่ยเล็กน้อยเมื่อเธอเห็นจือเซี่ยและข้าเดินเข้าไปเธอก็ยิ้มให้จือเซี่ยแต่ไม่ได้มองข้าด้วยซ้ำไม่น่าแปลกใจเลยที่เธอคือสาวงามอันดับหนึ่งของโรงเรียนด้วยความเย่อหยิ่งและเข้าถึงยากจนถึงจุดที่ข้าเห็นมากที่สุดเกี่ยวกับเธอคืออากาศศักดิ์สิทธิ์ มันเป็นผลมาจากการฝึกเวทมนต์แสงมาหลายปีอย่างแน่นอนนี่อาจเป็นจีเอียน นี่คือสิ่งที่ข้าสังเกตเห็นในเสี้ยววินาทีจือเซี่ยก็วิ่งไปและพูดกับชายวัยกลางคนว่าพ่อข้ากลับมาแล้วนี่เลยเสียง ข้ารีบไปและโค้งคำนับอย่างสุภาพดยุคชาวนาคนนี้เลยเสียงทักทายเจ้า ดยุคพยักหน้าจากสีหน้าของเขาข้าไม่สามารถบอกได้ว่าเขาชอบหรือไม่ชอบข้าเขาพูดอย่างใจเย็นเงยหน้าขึ้น ข้ายืนตัวตรงดวงตาทั้งสองข้างมองไปที่ดยุคจากดวงตาของดยุคที่ส่องประกายอย่างรวดเร็วและรุนแรงเขาปรับขนาดข้าอย่างระมัดระวังจือเซี่ยแอบมองแม่ของเธอและดัชเชสกล่าวว่าท่านเจ้าข้าดูสิว่าร่างกายของเด็กคนนี้ดีแค่ไหน มันหายากที่จะเห็นคนที่สูงและใหญ่เท่า เขา ดูเหมือนว่าดัชเชสไม่มีสถานะมากนักในครัวเรือนนี้ดยุคปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็นและทำเสียงฮึดฮัดแล้วพูดกับข้าว่าเลยเสียงข้าได้ยินมาว่าเจ้าอ้างในโรงเรียนว่าต้องการติดตามลูกสาวของข้าใช่ไหม ข้าพยักหน้าใช่ดยุคขมวดคิ้วถ้าอย่างนั้นเจ้าควรรู้สถาบันสกายซิตี้ห้ามไม่ให้มีความสัมพันธ์แบบคู่รัก ข้าพยักหน้าอีกครั้งข้ารู้ จากนั้นดยุคก็ลุกขึ้นยืนและตรัสด้วยความโกรธสั้นๆว่าเพราะเจ้ารู้ข้าหวังว่าในอนาคตเจ้าจะไม่มารบกวนลูกสาวของข้า ข้ามองดูดยุคแล้วตอบว่าข้าขอโทษข้าทำแบบนั้นไม่ได้มีอากาศหนาวเย็นและรุนแรงออกมาจากร่างกายของข้าให้ข้าทิ้งจือเซี่ยเหรอแม้ว่าเจ้าจะเป็นพ่อของเธอแต่ก็ยังเป็นไปไม่ได้การเปลี่ยนแปลงของข้าดึงดูดความสนใจของทุกคนทันทีจือเซี่ยดึงเสื้อผ้าของข้าจากด้านหลังดยุคเริ่มโกรธทันทีเจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใครเจ้าคิดว่าจะเทียบเคียงกับลูกสาวของข้าได้หรือไม่ ข้ายิ้มอย่างใจเย็นสำหรับการจับคู่มันควรจะเป็นการประเมินของจือเซี่ยเองในเมื่อท่านเป็นดยุคผมคิดว่าท่านจะไม่ดูถูกข้าเจ้าเพียงเพราะภูมิหลังของผมถ้าย้อนกลับไปเมื่อ30ปีที่แล้วแล้วท่านไปชอบผู้หญิงที่มีอิทธิพลท่านจะทำยังไงท่านจะยอมแพ้เพราะคำพูดของพ่อนาง สถานะของผู้คนเปลี่ยนไปตามมาบุคคลนั้นบางที10ปี20ปีต่อมาข้าก็คงอยู่ในตำแหน่งที่ไม่เลวร้ายไปกว่าของเจ้าน้ำเสียงของข้าไม่ได้เป็นคนรับใช้หรือเอาแต่ใจแต่ทุกคนก็ตกตะลึงไม่มีใครคิดว่าข้าจะกล้าเผชิญหน้ากับดยุค จือเซี่ยพูดอย่างตกตะลึงเล่ยเสียงเจ้าสัญญากับข้ามาก่อน ข้าคิดว่าจือเซี่ยเจ้าจะเข้าใจวิธีคิดของพ่อเจ้าได้อย่างไรถ้าข้าคุกเข่าลงมันจะทำให้เขาดูถูกข้าเท่านั้นแม้ว่าวิธีการปัจจุบันของข้าจะอันตรายแต่อย่างน้อยก็มีโอกาสเล็กน้อย ท่านดยุกยื่นมือออกไปและป้องกันไม่ให้จือเซี่ยพูดอะไรไปมากกว่านี้เขาทำเหมือนว่าข้าพูดอะไรบางอย่างออกมาจากใจเขาก้มหัวลงครุ่นคิดเกี่ยวกับสิ่งที่ข้าไม่รู้หลังจากนั้นไม่นานดยุกก็เงยหน้าขึ้นดีสิ่งที่เจ้าพูดนั้นดีมากในเมื่อเจ้ามีความมุ่งมั่นมากข้าจะดูว่าความแข็งแกร่งของเจ้าอนุญาตให้เจ้าพูดหรือไม่คำพูดเหล่านี้ระวัง ขั้นแรกเขาโบกแขนเสื้อแล้วส่งจือเซี่ยออกไปจากข้างตัวข้า จากนั้นเขาก็ตบฝ่ามือเข้าหาข้าเบาๆและพลังปราณยุทธที่ทรงพลังก็ปกคลุมข้าไว้ในระยะ10 ฟุตเขาพยายามบังคับให้ข้าสวมหัวนี้แต่ข้าไม่ตื่นตระหนกจริงๆแล้วข้ามีความสุขข้ารู้ว่าเขาจะทดสอบข้าอย่างแน่นอนแต่ด้วยสถานะของเขาในฐานะดยุคแน่นอนว่าเขาใช้กำลังกับข้าเต็มกำลังกับข้าไม่ได้เนื่องจากเขาโจมตีโอกาสที่ข้าจะตอบโต้ก็มาด้วย ข้ารวบรวมพลังปราณของข้าและส่งพลังปราณยุทธของเทพแห่งความบ้าคลั่งไปที่หมัดขวาขาซ้ายของข้าก้าวออกไปหนึ่งก้าวและข้าก็โจมเอวของข้าเพื่อเตรียมโจมตีตะโกน ฮ่าฮ่าแล้วชกต่อยไป พลังปราณพุ่งออกมาจากหมัดขวาของข้ากลายเป็นเสาสีเหลืองอ่อนกระทบกับฝ่ามือขวาของดยุก เมื่อหมัดฟาดไปที่ฝ่ามือข้าพบว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้องพลังปราณของดยุกไม่ได้ถูกส่งออกไปและจริงๆแล้วสะสมอยู่ข้างในพลังปราณยุทธของข้าก็สัมผัสที่ฝ่ามือของเขาแต่ก็ไม่ได้ทำให้เขาได้รับอันตรายใดๆหมัดและฝ่ามือบรรจบกันแต่ข้ารู้สึกว่าพลังปราณยุทธของดยุกนั้นสงบมีคลื่นระเบิด7ลูกออกมาจากฝ่ามือของเขาซึ่งลูกหนึ่งแรงกว่าลูกถัดไปและเมื่อเราเป็นศูนย์กลางพลังปราณก็กลิ้งออกมาอย่างดุเดือด ในเวลานี้จี้หยานสงบผิดปกติโล่แสงก็ตะโกนเบาๆห่อหุ้มข้าและดยุกที่อยู่ตรงกลางแม้ว่าพลังปราณยุทธจะโจมตีโล่ซึ่งเกือบจะพังทลายไม่มีพลังปราณคนใดหนีออกไปข้างนอกได้ ข้าก้าวก้าวและถอยหลังอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา7ก้าวจนกระทั่งชนเข้ากับโล่ของจีเอียน จากดวงตาของดยุกมีร่องรอยของความประหลาดใจและเขาก็หัวเราะยาวร่างกายของเขาเคลื่อนอย่างรวดเร็วและมีฝ่ามืออีกอันเข้ามาไม่น่าแปลกใจเลยที่มันจะเป็นความแข็งแกร่งของอัศวินศักดิ์สิทธิ์มันทรงพลังมากจริงๆข้ารีบส่งอันดับทุกประเภทออกไปเวทมนต์โจมตีหนึ่งอันที่ข้าคิดออกเพราะเป็นเวทมนต์ระดับต่ำจึงสามารถร่ายได้อย่างรวดเร็วเพื่อพยายามรบกวนดยุกข้ายังพยายามรวบรวมมาพลังปราณยุทธของเทพแห่งความบ้าคลั่งอีกครั้งจากนั้นก็ตะโกนเฮอริเคนครั้งนี้ข้าไม่ได้ขยับไปหาดยุกแต่กลับกระแทกพื้นอย่างแรงในช่วงเวลาที่เกิด อันตรายข้าไม่สนใจว่าของจะพังแล้วในที่สุดข้าสามารถใช้รูปแบบแรกของเทพแห่งความบ้าคลั่งได้เป็นครั้งแรกพายุเฮอริเคนนี้เป็นรูปแบบเดียวที่ข้าสามารถใช้ได้ ดยุกส่งพลังปราณยุทธของเขาออกมาและป้องกันการโจมตีด้วยเวทมนต์ของข้าอย่างง่ายดายเขาพบว่าข้าไม่พบกับการโจมตีของเขาและกลัวว่าเขาจะฆ่าข้าจริงๆเขาอดไม่ได้ที่จะลดพลังปราณของเขาและลดความแข็งแกร่งบนฝ่ามือของเขาลงในเวลานี้3/10จู่ๆพื้นตรงหน้าเขาก็แตกออกพลังปราณยุทธอันทรงพลังพุ่งขึ้นไปเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยและกระแทกเข้ากับฝ่ามือของเขาโดยตรงไม่ใช่ว่าข้าไม่อยากระเบิดพลังปราณที่อยู่ด้านล่างเขาไม่ใช่เพราะข้าไม่อยากโจมตีจากด้านหลังเขาแต่เพราะถ้าข้าทำสิ่งนี้ด้วยความแข็งแกร่งของเขาข้าอาจไม่ทำร้ายเข หาแทนข้าอาจจะส่งเขาไปสู่ความโกรธหากโจมตีจากด้านหน้าและที่มือของเขาไม่เพียงแต่สามารถยกเลิกอันตรายได้แต่ยังสามารถสร้างความประทับใจแรกให้กับดยุกได้อีกด้วยเขาจะเข้าใจอย่างแน่นอนข้ากำลังแข่งขันอย่างเปิดเผยและมีเกียรติกับเขา ในขณะที่ดยุกรู้สึกว่าพื้นดินแยกออกจากกันเขารู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้องจึงเปลี่ยนการโจมตีทันทีเพื่อโจมตีพายุเฮอริเคนของข้า การหดตัวอันทรงพลังทำให้ทั้งร่างกายของข้าเจ็บปวดและแตกแยกถ้าไม่ใช่เพราะการป้องกันที่สูงผิดปกติข้าเกรงว่าข้าจะกระอักเลือดอย่างบ้าคลั่งไปแล้ว ครั้งนี้เนื่องจากการเตรียมการไม่เพียงพอในการป้องกันดยุกจึงตกใจและก้าวถอยหลังหนึ่งครั้งพลังปราณที่ไหลเวียนอย่างดุเดือดและเศษชิ้นส่วนทะลุผ่านกำแพงของจีเยี่ยนได้สำเร็จห้องนั่งเล่นทั้งห้องก็ปกคลุมไปด้วยควัน ข้าปกป้องอย่างเต็มที่เพื่อป้องกันไม่ให้เขาโจมตีอีกถ้าเขากลับมาข้าเกรงว่าข้าจะต้องใช้วิชาปีศาจไม่เช่นนั้นข้าจะป้องกันได้ยากนั่นเป็นสถานการณ์ที่ข้าหวังน้อยที่สุด ดยุกยืนอยู่ที่จุดเดิมและร่างกายของเขาปล่อยพลังปราณยุทธหนาทึบออกมาก่อตัวเป็นโล่แยกตัวเองออกจากฝุ่นและควันที่อยู่รอบๆจีเอียนไร้เวทป้องกันทันทีเพื่อห่อหุ้มตัวเองและจือเซี่ยจากดวงตาของเธอมีความงดงามที่ไม่ธรรมดาดัชเชสใช้พลังปราณซึ่งเป็นพลังปราณกล้วยไหมสีอ่อนปกป้องเธอดยุกพยักหน้าให้ข้าไม่เลวเจ้าสามารถโจมตีด้วยฝ่ามือได้2 ครั้งด้วยความแข็งแกร่งของข้าเศษ5/10สำหรับคนรุ่นใหม่นี้ยอดเยี่ยมมากข้าประเมินว่าเจ้าควรต่ำกว่าจือเซี่ย1 เกรดศักยภาพในอนาคตของเจ้าไม่ต่ำกว่าลิวา ให้ตายเถอะลิวาอีกแล้วทำไมทุกคนถึงเอาข้ากับเขาล่ะ ข้าพูดว่าขอบคุณสำหรับการชมเชยตอนนี้เจ้าฝากจือเซี่ยให้ข้าได้ไหมดยุกหัวเราะอย่างชัดเจนข้าบอกตอนไหนว่าข้าจะฝากจือเซี่ยไว้กับเจ้าความคิดของเจ้ามันง่ายเกินไป ข้าพูดด้วยความโกรธเจ้าแค่ทดสอบข้าใช่ไหมดยุกกล่าวว่านั่นเป็นเพียงการทดสอบทักษะของเจ้าหากเจ้าต้องการออกไปข้างนอกกับลูกสาวของข้าเจ้าต้องผ่านการทดสอบของข้าในตอนนี้เจ้าแทบจะไม่ผ่านเลยแต่ลูกสาวของข้ายังเด็กอยู่และโรงเรียนไม่อนุญาตให้มีความสัมพันธ์แบบคู่รัก ดังนั้นในอนาคตเจ้าจะไม่สามารถสนิทสนมกับลูกสาวของข้ามากเกินไปได้ได้ยินไหม เมื่อได้ยินเขาบอกว่าข้าแทบจะไม่ผ่านข้าก็อดถอนหายใจไม่ได้อย่างน้อยเขาก็ไม่ต่อต้านเรา ข้าโค้งคำนับอย่างสุภาพถ้าอย่างนั้นก็ขอบคุณมากในอนาคตอันใกล้นี้ข้าจะได้ไม่ใกล้ชิดกับจือเซี่ยมากเกินไปดยุกพยักหน้าอย่างพึงพอใจข้าเพียงแต่ให้ความเห็นชอบเจ้าชั่วคราวเท่านั้นอย่าดีใจเร็วเกินไปอนาคตการพัฒนาขึ้นอยู่กับเจ้าหากเจ้าไม่สามารถสนองความต้องการของข้าได้ข้าจะตัดการติดต่อของเจ้ากับจือเซี่ยได้ทุกเมื่อ ข้าตกใจมากและถามอย่างโง่เขลาว่าตอบสนองความต้องการอะไรดยุกหัวเราะเบาๆมันไม่ง่ายเลยที่จะกลายเป็นลูกเขยของข้าแม้ว่าพรสวรรค์ของเจ้าจะไม่แย่แต่รากเหง้าของเจ้าแข็งแกร่งมากแต่มีช่องว่างระหว่างความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเจ้าอนาคตมันขึ้นอยู่กับการทำงานหนักของเจ้านอกจากนี้เจ้าคงไม่อยากให้ข้าปล่อยให้ลูกสาวแต่งงานกับคนธรรมดาใช่ไหม เอาล่ะเราจะไม่สร้างความบันเทิงให้กับเจ้าใครบางคนเชิญแขกของเราไป ข้านึกถึงคำพูดของดยุกที่คนรับใช้ไล่ออกจากคฤหาสน์ของดยุกหลังจากนั้นคิดทบทวนอยู่นานก็พบว่าตัวเองถูกหลอก คนนี้เป็นดยุกแบบไหนโดยพื้นฐานแล้วเขาเป็นจิ้งจอกเฒ่าเขาพูดว่าอย่างไรเขาอนุมัติข้าชั่วคราวความแตกต่างระหว่างสิ่งนั้นกับไม่อนุมัติข้าคืออะไรและเขายังต้องการให้ข้าเพิ่มความแข็งแกร่งแล้วก็กลายเป็นเจ้าหน้าที่ศาลด้วยข้ากำลังจะเป็นลมใครจะไปรู้ว่ามาตรฐานของเขาคืออะไรเขาไม่อยากให้ข้าเป็นอัศวินมังกรใช่ไหม ข้ากลับมาที่หอพักด้วยความเศร้าโศกเพื่อให้หัวใจรู้สึกดีขึ้นเล็กน้อยข้าฝึกฝนวิชาอสูรเหมือนปกติความรู้สึกเย็นเฉียบที่แทงทะลุทำให้หัวใจของข้าสงบลงในทันที วันรุ่งขึ้นตอนเที่ยงข้าเห็นจือเซี่ยที่ห้องอาหารและข้าก็บ่นกับเธอว่าพ่อของเจ้าเจ้าเล่ห์เกินเปินเกยเมื่อวานเขาทดสอบข้าอย่างชัดเจนแล้วทำไมเขาถึงเพิ่มข้อกำหนดมากมายด้วย จือเซี่ยยิ้มเจ้าคิดว่าการเป็นทางการนั้นง่ายมากเหรอเพื่อให้พ่อไปถึงตำแหน่งในวันนี้ข้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาต้องใช้ความพยายามมากแค่ไหนถ้าเขาออกไปต่อสู้กับเจ้าเจ้าจะไม่สามารถต่อสู้กลับได้แต่อย่าโกรธไปนะเมื่อวันหลังจากที่เจ้าจากไปพ่อก็บอกข้าว่าเขาชื่นชมเจ้า ข้าตะคอกอย่างเย็นชาข้าไม่สนใจว่าเขาจะชื่นชมข้าหรือไม่ถ้าเธอแค่ชื่นชมข้ามันก็ดีไปหมดถ้าตอนนั้นเขายังไม่เห็นด้วยกับพวกเราข้าก็จะหนีไปกับเธอ จือเซี่ยหน้าแดงน่ารำคาญ สีหน้าของข้าเปลี่ยนไปเป็นไปได้ไหมที่เจ้าไม่ยอมไปกับข้า